สี่เปิดก่อน3ปอตามหลัง3ปอตามหลังพูดตามพูดตามพูดไรสี่เปิดก่อน3ปอตามหลัง1เปิดปากพูดก่อน2เปิดใจเห็นตาม3เปิดจิตรับรู้4เปิดจิตวิญญาณยอมรับรู้เปิดวิญญาณเฉยม่มีจิตวิญญาณเปิดวิญญาณยอมรับรู้ ไม่มีจิตเปิดเปิดว okay ิญญาณยอมรับร okay, ู้ไม่ใช่เปิดจิตวิญญาณยอมรับรู้ไม่มีจิตวิญญาณตันนี้โอเคครับครับทำมสี่เปิดก่อนสามอตามหลังหนึ่งเปิดปากพูดก่อนสองเปิดใจเห็นตามสามเปิดจิตรับรู้สี่เปิดจิตวิญญาณยอม รับรู้โอ้ทำไมแปลงสารอยู่เรื่อยนะเอาไหมเอาไหมสี่เปิดก่อนสามพอตามหลังสามเปิดปากพูดก่อนสองเปิดใจเห็นตามสามเปิดสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งเปิดปิดหนึ่งเปิดตาพูดก่อนไม่ใช่ตาเปิดปากพูดก่อนหนึ่งเปิดปากพูดก่อนไม่ใช่้ตาเปิดปากพูดก่อนปิดอีกแล้ว จบใหม่ดิคะคุณตาจบใหม่สี่เปิดปอนสามปอตามหลังสี่เปิดปากคกอฟังใหม่ฟช้าช้ชัดไมอไม่ต้องมีไม่มีคือสี่เปิดก่อนเป็นพิจารณาตับสี่เปิดก่อนสี่เปิดก่อนสามปอตามหลังสามปอตามหลังง หนึ่งเปิดปากพูดก่อนสองเปิดใจเห็นตามสองเปิดใจเห็นตามสามเปิดจิตรับรู้สามเปิดจิตรับรู้สี่เปิดวิตนาณยอมรับรู้สี่เปิดวิญญาณยอมรับรู้อาจารย์ใช้คำเมื่อกี้อาจารย์ใช้ดใช่ว่าเปิดจิตวิญญาณผมบอกไม่มีความ่จิตเปิดขอสีไม่มีจิตไม่ไดวิญญาณครับครับ าอาจารย์ข้าจแล้วนะตรงนี้ครับท่านจนสามปอต่าง,งกันไหมปอรแรกนะนี่ปริยัติรูป้ประสูนสองปอที่สองปฏิบัติลงมือทำครับปอที่สามปฏิเวทผลจากการทำปอปอรแรกปริยัติรับปอแรกปริยัติรู้ พรสูตสองปปฏิบัติลงมือทำสามปปฏิเวทผลจากทำผลจากการทำสี่เปิดกองสามปต่างนี่เป็นปิจนาธรรม สเปิดก่อนไม่ความหน่งม่ความว่าหนึ่งเปิดปากพูด 2. เปิดใจยินตา,ามสาเปิดจิตรับรู้ 4. เปิดวิญญาณยอมรับรู้สี่เปิดก่อน 3. าปอตามหลัง 3. ามปอปอแรก,กเลยปอแรกคืออริยจ์ปอที่หนึ่งคือิยั์คือรู้ก็สูตรปอที่สอง शांति पति में जाए ไปแล้วเปิดปากพูดก่อนก็ทางก้อนที่สองรถรวใจยินตามไปมาไอ้ท <lawsuit> ี่พูดกันใจเปิดรับอย่างไรใจก็เปิดรับพอใจเปิดรับก็ถามไปครับเรื่จิตรับรู้จิตก็รับรู้แต่จิตรับรู้แล้วถามวิญญาณยอมรับไหมยอมรับรู้วิญญาณก็ยอมรับรู้เอาแสดงว่าสี่เปิดก่อนเนี่ยสมุนแบบก็เป็นสามปอสามปอก็คือปริญญารู้ว่าสัติกรรมวัตถเรื่องจีตจะพูดเรื่องปฏิบัติเรื่องยุทธ ปฏิยาสัตย์สิปิยาสัตยรู้ล้วระวู้แลปัลมทำไหมลงมรับมทรรทืท้ปฏิบัติปฏิเว้เต่าน,นั้นแ่ะผลจากการทาผลเป็นยังไงได้ตา่พูดหมไตามที่อธิบายไหมได้ตามที่ลงมือทำไหมไม่ได้วัตรงไหนไม่ได้ผลไม่ได้เพาว่าตรงนเพราว่าตงน,นตบ,อบอกแ้อยู่ ยังมีโ e กยังมีจิตจียังมีวิจารจิตจีอยู่ยังเทียมม่ยงก็ยังเก่งยังแน่เธอเก่งเธอไม่เก่งเท่าฉัน,น,าานเธอไม่รู้เท่าฉันนั่นเลยคือผลจากการทำเธอเธอไม่เก่งไม่รู้เท่าฉันนี่เอามาแข่งกันนะ <c oughs> ไม่ไม่ได้เอามาสอนกันใช่ไหม <c oughs> แต่แต่อย่างท่านพี่ชุดชาติกับตาวินัยพี่กำลังสอน กันและกันอยู่ก็นับวันด,ดีผมก็เป็นตัวย้ำย้ำให้ชัดขึ้นพี่ก็บอกมาแล้วผมก็ตอกใหญ่เลยพี่ส่งตะปูมาผมก็หยิบตะปูมาก็ตอกลงไปตอกลงไปนั่นแหละช่วยกันช่วยกันดีดดเราไม่ได้เป็น,ค,ปน,ค,ปนความคิดอะไร ก็ไม่อเาทำาม่องเชื่อผมต้เ็นตามผมไม่มีผมเพียงเดีวผมเห็นอย่างนี้นะครับวกพี่พี่เห็นอย่างนั้นผมไม่ไม่เคยเรียนมาก่อนแล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนผมก็ต้องตามพี่ไปก่อนสิครับผมก็ต้องเชื่อดิเชื่อแล้วก็เห็นแล้วก็มีความศรัทธาในพี่ก่อนถึงพี่ไม่บอกผมผมก็ยังเชื่ออีกอย่างเนี้ย ถึงพี่ไม่ได้บอกผมแต่ผมก็คงจะเชื่อได้พี่คงไม่ห้าม <assa. S 2> ใช่ไหมครับไม่ห้ามหรอกไม่ไม่ห้ามไม่เชื่อนเรื่องเชใช่ไหมเรเมื่อก่อนจะจะแตกประเด็นเวลาู่จะแตกประเด็นับแต่ประเด็นแลจะมีประเด็นโอ้แย้งกัไปเรื่อยๆเอาประเด็นเดียวให้จบขีแล้วประเด็นประเด็นประเด็นว่าที่ผมเห็นอย่างเงี้ยท่นเหอย่งไรท่านไม่เห็นด้วยท่านก็ไม่ต้องว่าหาเหตุประกอบผลในการที่จะอธิบายครับ ก็่คนไปกันได้คนไปกันได้เขาไปด้วยกันได้ไงมีความรู้สึกไรกันที่ผมพูดเมื่อกี้ไม่ได้พูดกับอาจารย์วินัยพูดกับคนอื่นครับครับไม่พี่พี่พูดกับคนอื่นแต่พอดีผมได้ยินผมก็เลยคุยพี่ก็ผมคุยกับพี่ด้วยคนนึงไงู้อใจคนผมยังไม่ทัมผมยังไม่ถามจะคุตอบ รับอรย์าจาย์นรื่องจจะลงปรเด็นีผมได้คุยอาจาย์ที่ผูผูกัเงดที่ผมเชื่อว่าอาจารย์แล้วล่ะผมเชื่ออาจารย์เข้าใจแล้วละที่ผมอธิบายกาือเปิดก่อนสามปอตามหลังผมเชื่อว่าอาจารย์รู้เรื่องแล้วผมเชื่อว่าย่งนั้นจะคนอื่นนที่ยังไม่รู้เรื่องที่ผมอธิบายนี้เขาโตแย้งผมแน่ครับครับก็ยินดี เข้าใจครับผมเข้าใจแล้วครับพี่รว่าพี่คุยคือยกตัวอย่างให้ว่าพี่มองเห็นคนอื่นเป็นอย่างนั้นแต่สําหรับตาวินยัยหรืออาจารย์วินัยที่พี่ให้ยกยก่องเาเป็นอาจารย์เนี่ยก็นับว่าเห็นตามพี่ด้วยแล้วพี่ก็รู้ว่าผมเห็นตามพี่ด้วยอยู่แล้วเป็นอย่างนั้นครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยอารย์เนี่ยถ้าผมไม่ถาจะตอบพยานต่ตอบแล้ผมุกผมไปตอไม่ได้คร<น>ับถ้าผมไม่ทาจะตอถ้าตอบแล้วกระจิตผมกลังไนื่เป็นเร่อี่มคุดังจิตที่ผมเห็นอาจารย์นเนี่ยผมไม่น่าพาตำราเนี่ยตำราในสิึงเกิดท้งวานนี้เองตราที่สี่กอสีเปิก่อนสามอนาหลังเนี่ย สี่เปิดก่อนสามปอตามหลังเนี่ยไม่มีเอกสารย์ไม่มีใครอธิบายความแบบเดียอก็มีแต่ผมตลอดเสียบไปนักต้องเผยแพร่เมื่อไรก็เมื่อวานนี้แหละกเป็นการจัดการศึกษาของธรรมธรรมะอย่างคา,ารวะศรธรรมหมายถึงว่าชาวบ้านปฏิบัติได้แล้วก็เข้าใจง่าย ไม่ใช่พูดอสูตรปริวัติปริยัติปฏิเวศสะจนงงไปหมดแบบนี้ไม่งงครับท่าน